Big Hit represent 방탄소년단.
졸업 후에 너, 졸업 후에 나, 우리 모두 다 눈물을 흘리잖아. 지금 이 순간 우린 학교로부터 이젠 해방이니까.
Uh, yeah. Adios middle school. 졸업한 지 오 분 만에 밀가루에 바지 벌써 백바지. Do it young, wild and free. 오늘은 다들 난장판 치고 소고기나 사묵겠지. 어른이 된 것 같은
น้องมาแล้วจ้า น้องมาเสิร์ฟแล้ว อันนี้จะเป็นวาฟเฟิลเมเปิลแล้วก็ไอติม น่าจะวานิลานะ แล้วก็คุกกี้ น่ากินมาก มาคาเฟ่กินโค้ก งงปะล่ะ อันนี้ถ้าซื้อครบ หนึ่งพันสองร้อย ก็จะได้โปสการ์ดของทางร้านนะคะ แต่ว่าเป็น เป็นแบบว่าแบบสุ่ม เวลาเรียกพนักงานเขาใช้อันนี้เรียกนะ กิ้งกิ้ง น่ารักมาก เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าน้อง จะน่ากินขนาดไหน อร่อยขนาดไหน มาชิมกัน มาชิมกันจ้า ไอติม แอปเปิ้ล อร่อยมาก เป็นแบบที่คิดไว้เลยอ่ะ ดี ขออนุญาตวาง ข้าวผงโรยๆมันอ่ะ ไม่อร่อยเลยอ่ะ อยากกินวาฟเฟิลได้กินแล้ว อืม อร่อย อร่อยมากเลย ร้านน่ารักมากเลยนะ ร้านอยู่ชั้นสี่ ถือว่า เดินหาร้านตั้งนานอ่ะ อยากมาตั้งหลายรอบละ เพราะว่า วาฟเฟิลร้านเขาน่ากิน อืม มีแต่สาวๆมานะจ๊ะร้านนี้น่ะ ร้านชื่อมินิพาเมนูอันนี้ที่กิน มันเป็นอืมช่วงออทัมอ่ะ จำไม่ได้เขาว่าเก็บเขาเก็บเมนูไปแล้ว ก็เลยไม่รู้ว่าเมนูชื่ออะไร พิมพ์ให้ไม่ได้ด้วย ไม่รู้ ลืมถ่าย พนักงานมาไวมาก นั่นไง พนักงาน รอไหม รอมากคนลุกคนลุกคนลุก พนักงานรอจ้า พนักงานรอมาก แล้วเสร็จนี่เราก็จะไปเช็คอินโรงแรม แล้วก็ รอเวลาไป อิซากายะกัน อร่อยมากอ่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปอ่าคาเฟ่ บี ที ยี่สิบเอ็ด อามี่อย่างเราจะพลาดได้ยังไง จริงๆจัง หวาน เรียบร้อย หมด หมดในพริบตา ฉันทำอะไรลงไป โอ้เครียด เครียดไม่ทัน มันอร่อยมากจริงๆทุกคน ถ้าหากว่ามาเดี๋ยวจะปัก ปักหมุดไว้ให้นะ ว่าร้านอยู่ตรงไหน เดินมาจากโอสึทางไปซากาเอะ อ่าร้านอยู่ซ้ายมือก่อนถึงสี่แยกไฟแดงที่เขาเล่นกีฬากัน อยู่ข้างล่างอ่ะ ที่มีสเก็ตบอร์ดมีอะไรมีร้านอะไรพวกนั้นให้เล่นอ่ะ ร้านอยู่ซ้ายมือตรงหัวมุมพอดีเลย อยู่ชั้นสี่นะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเช็คอินโรงแรมกัน บาย Hotel Excel โรงแรมที่เราจะพัก กันในวันนี้ ไปจ้ะ เขามีมหกรรม แล้วเราก็ ไป ล็อบบี้กันจ้ะ ล็อบบี้อยู่ชั้นสาม สภาพ ล็อบบี้ ล็อบบี้ มาจ้ะ ห้องเรา เก้า ศูนย์ใช่ใช่ ตรงนั้นก็จะมีตู้น้ำแล้วก็ห้องน้ำนะจ๊ะ นี่ห้องพักของพักผ้า แต่ว่าตอนนี้ ไปกัน ชั้นเก้า ทุกครั้งที่ขึ้นถ้าหากว่าเราเช็คอินแล้วเราต้องใช้การ แล้วก็กดบัตร กดชั้นเก้าจ้า แล้วลิฟต์ถึงจะขึ้นนะ ไป พนักงานคนนี้พูดไม่ดีเลยอะแย่อะปกติมาไม่เคยเจอคนแบบนี้เลยนะ ไม่เคยเจอคนนี้ไม่ใช่คนแบบนี้อืมไม่เคยเจอคนนี้จ้ะ ปกติเจอแต่คนที่เขาแบบเออโอเคอะแต่คนนี้คือบอกเลยว่าไม่โอเค และนี่คือ ห้องจ้ะ ก็เราจะ ไปกัน เข้ามาก็จะพบกับ ตู้เสื้อผ้า ไม่ใช่ ที่วางรองเท้านะคะ เดี๋ยวไปท่าดา ห้องพักของเราในวัน สุดแสนจะเหนื่อย ไปจ้ะ ห้องพักนี้สำหรับหนึ่งคน นี่ค่ะห้องพักโรงแรมญี่ปุ่นก็ มีแค่นี้เลย อันนี้จองแบบพักคนเดียวนะ ไม่ได้ มาดูวิวซิอยู่ฝั่งไหนก่อน อ๋อฮะเห็นชิงช้าด้วยนะจ๊ะ อ่าอันนี้พักคืนเดียวคนเดียวก็อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เยน นั่นคือทีวีแล้วเราก็ลืมเอาตัวต่อมา ค่ะ ตอนนี้อยู่ร้านอิซากายะแล้วนะคะ เราจะมาหากินเป็นอะไรนะ ไก่ทอด สวัสดีค่ะหน่อย เป็นไก่ทอดเนาะ มีอะไรกินบ้างเรามาดูกัน กือเก็บไปชวนให้หน่อย thank you <laughs> เมนูอาหาร ไก่ทอด อันนี้อะไรอ่ะ มันเป็นโล่เหรอ
โลเลย
มันเป็นโล่เหรอ
เป็นโลเลย
โล่อะไร ดูเมนูเมนูแนะนำ
มาร์ชเมลโล
มัชเมลโล่เมนูแนะนำความซูซูเมะเขาเหรอ ซุปหอย เคยกินนะ
สั่งได้
กินหายแล้ว
ถูกมากแต่ละอันแบบสองร้อยสามร้อยกว่าเยนเข้าใจ
เออ
กูดูราคา
สั่งอะไรไป ไม่เอา
เขาจะหารเขาอะไรให้เลย
รอ อ่าอาหารก็ประมาณนี้นะคะ เมื่อกี้นี้สั่งอันนี้ไป น้องเชียร์บอกว่าอร่อยมากจ้า
เจียม
ไก่ทอดต่างๆ ทาโกยากิ อันนี้ อะไรนะ โอโคปะ น่าจะโอโคโนมิยากิแล้วก็พวกโซบะอะไรพวกนี้ ข้าวหน้าต่างๆ อันนี้ขนมหวาน อันนี้อะไรเอ่ย เครื่องดื่มนะจ๊ะ เครื่องดื่มเช่นกัน เป็นเมนูของเขาไม่ความปิ้งย่าง อ๋อ น่ากินไปหมด ก็มีขนมต่างๆนะจ๊ะ เขาเล่นอันนี้
これもんじゃもんじゃもんじゃ。
มันจะ
มนจัก
うん。これ
焼きそばじゃない
面白いよ。あの、ペタペタやるこれ。これは面白い。
โอโมชิ
味噌カツサーモン。
จ้ะ สั่งอาหารไปเยอะมาก ด้วยความหิว มาแล้วจ้ะ ของกินมาแล้ว ชิมกัน อร่อยไหม
กับกะหล่ำอร่อยเพราะซอสมันจะเค็ม
อืม โอ้ very good เลย
โคชิเนโซ
มามา
เบอร์เกอร์ต้องสามร้อยกว่าสามร้อยเท่าไหร่อะ
ในพริบตา กินเลย อ่ะ ดีจัง โอ้
ソース、
อ๋อมันชีสเนาะ
ソース、ソースつけて、ソース。
รีบกินมันจะเย็น
เป็นไงมั่ง
โอชิเดสอร่อย delicious กูก็เป็นแขกรับเชิญไปเลยเนาะงั้นไปกดช่องหนูด้วยนะ มือเฮียเหรอ
โอ้กูอยากใช้มือ อืม อร่อยมาก มีน้ำจิ้มไก่ไหม <laughs> น้ำจิ้มไก่แม่พนอมต้องเข้าแล้ว อร่อย ย่าง มาแบบย่าง อันนี้ตับ อันนี้ไก่ ลองมากินกัน โอ้
บ้านกูบ้านนั้นว้าว
หอม ตับปิ้ง หืม อร่อย ขอข้าวเหนียวหน่อย <laughs> อร่อยมากอ่ะ เป็นไงคะ โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ นี่ โอ้ สุดยอด <laughs> ฝันออกปากไม่ได้ ไม่ได้ น่ากินมากทุกคน
何が食べたいの？
ไก่ อันนี้ตับปิ้งของเรา เรามาชิมอันนี้กัน
ไข่มันหมูอ่ะเอาหมูใส่ก็ได้
อ่ะ
เอาสตอรี่สักหนึ่งน้อยเงียบไปแล้วสตอรี่นะเหมือนไปเย็ดแน่ๆแดกแล้วไปเย็ดใช่ไหม
ไปยะ นี่เรามาชิมกัน
食べたいの？食べたいのあれ。私多分パンは。
ร้อน
なんかどれぐらい入ってるの？
หมู ไข่ พริกแกง <laughs> ไก่ปิ้ง เค็ม เค็มเลยแหละ เกลือมา เกลือ เกลือมาเป็นโรงงานเลย
โอ้กว่าหนึ่งกว่ากว่านี้นะ
อืม อืม ทำหน้าสวยๆสิ โอ้โห จงบอกความรู้สึก
พี่บอกกูทำหน้าสวยให้ค่ะ ไม่ได้เลยพี่
อย่าพูดคำหยาบออก YouTube กลับมาถึงห้องพักแล้วจ้า เหนื่อยมาก ความรกข้างหลัง ซื้อกระจาย ซื้อเยอะซื้อแยะ ซื้ออะไรขนาดนี้คะ พรุ่งนี้ อ่อ จะไปคาเฟ่ บี ที ยี่สิบเอ็ด คาเฟ่ แล้วก็ไปซื้อของนู่นนั่นนี่ เดี๋ยวจะ ขอปิด vlog ของวันนี้ไปพักผ่อนก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน ไปคาเฟ่ บี ที ยี่สิบเอ็ด เราอามี่อย่างเราไม่พลาดแน่นอนจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Morning นะคะ วันนี้เป็นเช้าวันที่สอง เป็นวันกลับกันแล้ว วันนี้ ได้กลับบ้านแล้วไม่อยากกลับเลย เดี๋ยวเราจะไปเช็คเอาท์โรงแรมแล้วเดี๋ยวก็ไป หากินข้าว แล้วก็ไปคาเฟ่ แต่อาจจะไปกินข้าวที่คาเฟ่แหละค่ะ วันนี้เป็นยังไงนะ โอ้ ว้าว มืดนะจ๊ะ แต่ก็ มีฝนนิดหน่อย ดีนะ อากาศเป็นแบบนี้ในวันนี้ ฝนตกจ้า วันนี้วันกลับแล้ว ดูสิ ฝนตกขนาดนี้ กลับบ้านกัน โอเคเนาะ งั้นเดี๋ยววันนี้เรามากินข้าวกันก่อนเป็นข้าวหมูทอด ขอบคุณค่ะ ก็เป็นข้าวหมูทอดเมื่อกี้นี้ก็สั่งไปแล้ว ร้านนี้มากินประจำเหมือนกัน เป็นข้าวร้านข้าวหมูทอด อร่อยมาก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  แล้วเดี๋ยว สั่งไปแล้วล่ะ เมนูเขาก็เก็บไปแล้วเรียบร้อยไม่ได้ถ่ายให้ดูอีกแล้ว เอ่อ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกับข้าวมา เราค่อย มาดูกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นซอสของข้าวที่เราจะกินกันวันนี้เนาะ อันนี้เขาก็จะมีงาขาวมาให้หมุนๆเอา อันนี้เป็นซอสที่เป็น ซอสเผ็ด นะคะก็เอาอันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นซอสหวาน ส่วนมาก มาก็จะกินแต่อันนี้กับอันนี้ อันนี้เป็นเกลือ อันนี้เป็นน้ำสลัด ก็ รอข้าวมาก่อนนะจ๊ะ ข้าวมาแล้ว อันนี้ก็จะมีข้าว มีหมูทอด แล้วก็มีผักไปกินกับสลัด แล้วก็ซอสนะ ซอสอันนี้เขาให้เราเทเองเนาะ แล้วก็มี กระไชเท้าดอง แล้วก็อันนี้เป็นซุปมิโซะ ไปกินกัน ข้าวมาแล้วอืม กินกันดีกว่า อืม อร่อย ตอนแรกคิดว่าอันเนี้ย คือปูอัด <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วเนาะ ทีนี้ก็มารอรถกลับบ้านอีก ห้านาทีรถมา ก็ทริปกันแค่นี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันทริปต่อไป นะจ๊ะ บ๊ายบาย
사랑을 했다. 우리가 만나 지우지 못할 추억이 됐다. 볼만한 멜로드라마 괜찮은 결말 그거면 됐다. 널 사랑했다. 우리가 만든 love scenario 이젠 조명.